องเรนนะครับเราจะรอเวลาครับรอให้การไดรับของเยที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาริ a n กงทัข่งขันนะครับนะครับ